สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เย้ ดีใจมากเลยค่ะ เงินเข้าแล้วพี่น้องเงินเข้าแล้ว เฮ้ยสบายใจแฮงพี่น้องค่ะทั้งที่แบบ กังวลมาแบบหลายมื้อเลยค่ะพี่น้อง ย้านเงินบ่เข้าพี่น้อง โอ้ยในที่สุดก็เข้าแล้วค่ะครั้งแรกเลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่เฮาได้เงินกับ เฟซบุ๊ค ค่ะพี่น้อง ดีใจนำผู้ดำเนินช่องอยู่ว่าจ้า โอ้ยผ่านแล้ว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  ลุ้นแฮงค่ะพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าลุ้นค่ะพี่น้องก็คือปัญหาของ ก็บ่ทันรู้ว่าเป็นปัญหาดอกพี่น้อง ก็คือเรา เราเราไปเบิ่งเขาคอมเมนต์อ่าแต่ละอัน ปัญหาเพิ่นว่า ถ้ากรอกรับเงินเป็นภาษาไทย มันสิบ่เงินเข้ามันสิบ่ได้เงินเพิ่นว่า โอ้ยก็ ม่วนอยู่เด้อพี่น้องบัดนี้ ม่วนม่วนว่ะอั่นแต่ว่ายอดเงินเพิ่นนั่น เพิ่นชำระให้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเงินน่ะบ่ทันเข้าค่ะพี่น้อง อ้ายเพิ่นบอกว่ายอดชำระให้นั่นแต่วันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็วันที่ยี่สิบสามแล้วเด้พี่น้องยามมื้อเช้าก็บ่เข้าเที่ยงก็บ่เข้า โอ้ยอุกแรงพี่น้องคะก็ แต่ว่าเพิ่นก็ว่า มันก็แก้ได้อยู่ คันเรากรอกเป็นภาษาไทยนะพี่น้องนะผู้ดำเนินช่องก็ กรอกถูกต้องครบทุกอย่างค่ะพี่น้องคะทั้งธนาคารทั้ง อ่าชื่อเจ้าของที่อยู่ตามบัตรประชาชนเราเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดให้มันถูกมันต้องเด้อพี่น้องเด้อ เงินเข้าอีหลีค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง บ่ได้อ่าเป็นกูรูกูกูหลากหยังดอกค่ะพี่น้อง อืม ก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องได้เงินเข้าเด้อพี่น้องเด้อกรอกเป็นภาษาไทยเงินเข้าค่ะพี่น้องคะแต่ ต้องทำให้ถูกต้อง ทั้ง Swift Code ทั้งธนาคารนะคะพี่น้องให้มันตรงกับ ที่ อ่าเขากำหนดไว้ค่ะธนาคารตัวนี้ตัวนี้ Swift Code ตัวนั้นตัวนี้ ก็ต้อง search หาข้อมูลเด้อพี่น้องเด้ออย่าสิลงไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อค่ะพี่น้อง มันสิ เป็นกังวลคือผู้ดำเนินช่องจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยกว่าสิได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ดำเนินช่องน่ะ บ่ได้เฮ็ดแค่สามเดือนสี่เดือนเด้อพี่น้องเป็นหยังจั่งว่าลุ้นนะจักกะดอกกระเดือพี่น้องคะ ก็ โอ้ยสู้มาคักสู้ค่ะพี่น้องสู้มาสามปีพู้นค่ะพี่น้อง ปีที่สามค่ะจั่งได้ค่ะพี่น้อง อ่าเพจของผู้ดำเนินช่องเด้โอ้ยผู้อื่นเพิ่นว่า อั่นโอ๊ยเฮ็ดสองเดือนสามเดือนเพิ่นคือท้อแท้เพิ่นว่าโอ๊ยอย่าท้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ดำเนินช่องนั่น แฮ่งสามปีพู้นพี่น้องจั่งได้เออเฮ็ดแต่อั่นเขาบ่ทันดังทันหยังพู้นก็เฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้องได้บ่ได้ก็ ก็ช่างมันบ่ได้เราก็ลงเป็นวิดีโอเอาไว้เบิ่งอะความคิดของผู้ดำเนินช่องเด้พี่น้องจ๋าเออ ก็ โอ้ยดีใจค่ะ แบบว่าเงินเข้าช่วงค่ำค่ะพี่น้องคะก็ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นแต่ว่าก็คือกับที่แรกก็ถอดใจแล้วได้พี่น้องคะก็คือว่าสิเงินบ่เข้านั่นนะ แต่ว่าผู้ดำเนินช่องนี้ก็ผ่านมาได้อ่าผ่านกฎผ่านหยังเก็บเงินได้มาประมาณห้าเดือนแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ อ่าเดือนนี้เป็นการนั้นถ้านับจากผ่านน่ะก็คือห้าเดือนค่ะพี่น้องแต่ว่าหั้งบ่ทันได้เงิน เพราะว่า ไป เฮาก็เฮ็ดผิดกฎนำแหน่เพิ่นก็รับเงินไประระงับเงินไปช่วงช่วงเดือนแรกเลยค่ะ ที่ที่ได้ ได้เหรียญน่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาปลดให้ ปลดให้เป็น เกือบเดือนเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่าผู้ใดที่เฮ็ดผิดกฎเฮ็ดหยังก็ถ้าเฮาไปแก้ไปไขล่ะเฮาก็บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อระบบเพิ่นก็สิ คืนให้เองค่ะพี่น้องเฮาว่าแต่เฮาไปแก้ไปไขเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎอิหยังก็ตามแก้ตามหยังไปค่ะพี่น้อง บ่ต้องตกใจนี่ประสบการณ์จริงเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ confirm เด้อค่ะพี่น้องกรอกภาษาไทยก็ได้รับเงินนะคะค่ะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังมื้อหน้าค่ะว่า ตีไปตีมาเป็นแนวใดคือคือได้คือได้ถูกระงับเงิน และภาษาไทย เป็นแนวใดอะนะค่ะพี่น้อง ก็คือแต่เราแต่เราต้องกรอกให้ถูกต้อง ตามที่ ตามบัตรประชาชนธนาคารนะคะ แล้วก็ สวิฟโค้ดนะคะ แค่เฮ็ดให้ถูกต้อง เอ่อบ่ต้องไม่มีจุดมีหยังเด้อพี่น้องเด้อก็คือ ตามรายชื่อเฮาจำชื่อเฮาเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ คันบ่แน่ใจคือลงเป็นภาษาอังกฤษไปเลยค่ะ มันจะบ่ต้องมาระแวงนะพี่น้องบ่ต้องแบบว่า โอ้ยได้บ่ได้น้อจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องอ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พี่น้องจ๋า มาอัน บอก ความรู้นำแหน่แล้วก็ดีใจนำค่ะพี่น้อง อ่ะจ้ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮามื้อหน้าเฮาก็มาคุยกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยมื้อนี้ดีใจแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ไป สู้ต่อเด้อพี่น้องเด้อ